ชั่วโมงพอแล้วไป
ไม้มันไม่ มันไม่ ไม้มันสั่นอะ
อืม
คนดูจะปวดหัวนะ
มันยาวไปอ่ะ
ว้าย
นั่นน่ะกูว่าแล้ว
<laughs>
กูว่า
ตกหลุม <laughs> ตกหลุมรัก รอบที่ร้าน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า สถานที่ในลพบุรีนะคะ วันนี้ใหม่พามาเที่ยวทุ่งทานตะวันบานที่ลพบุรี การเดินทางของฉันและเธอ คือการถ่าย YouTube ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับรถนะคะ จากบ้านใหม่นะคะ ออกมาที่ถนนตรงนี้เรียกถนนอะไรนะแม่
อืม มันเนี่ย
ถนน
ถนนลีลังเนี่ยสายลีลัง
ไม่ใช่ <laughs> อ่า ตรงนู้นมันจะไปอะไรนะ ม่วงค่อมไปชัยบาดาลเออเส้นชัยบาดาล
ไปม่วงคอมม่วงคอมอ่าอ่า ถนนหลวง
ลมสัก ลพบุรี
สะอาด
ถนนหลวงสะอาดอะไร
เออน่ะเขาเขียนไว้น่ะ ทางสะอาด
นี่นะคะ จากบ้านใหม่นะคะ ออกมาถนนเส้นนี้ก็กลับรถตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้เวลาเดินทาง ไม่นานนะคะ ไปที่
ทุ่งทานตะวัน
ทุ่งทานตะวัน ช่วงนี้ทุ่งทานตะวันกำลังบานสวยงามเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆ เยอะๆ <laughs> มาถ่ายรูปสวยๆ ไปค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวทุ่งทานตะวันบานที่ไร่คุณปู่ ใช้ถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพสระบุรี หรือจะปักหมุดทุ่งทานตะวันไร่คุณปู่ได้เลย เดี๋ยวใหม่แชร์ location ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ น่าจะมีนั่นไงเหมือนมีคนมาเที่ยวจอดรถอยู่ ว้าวว้าวว้าว นี่ทุกคนอยู่ฝั่งขวามือนะคะ เดี๋ยวใหม่ต้องไปกลับรถข้างหน้า แล้วก็พาทุกคนไปชมทุ่งทานตะวัน ไปกันเลย ตรงนี้กลับรถ อ่า อำเภอพระพุทธบาทเพชรบูรณ์ แล้วก็ถ้าตรงไปเข้ากรุงเทพสระบุรีนะคะ เดี๋ยวเรากลับรถตรงข้างหน้านี้นะ นี่นะคะ ตรงช่องเขา ไหนนี่ถึงแล้ว เบาๆทุกคนไล่ไล่ใคร
อืม
ไล่คุณปู่ ทานตะวันไล่คุณปู่นะคะ แต่เราลงตรงไหนเนี่ยเป็นทางลงไร่ทานตะวันคุณปู่นะคะ ปู่ไข่ ปู่ไข่อะแม่
ไม่รู้ จอดร่มๆไหม
นี่กมสิบสอง
ร่มตรงไหน
นู่นทุกคน
ไปตรงโน้นกันนะไว้ใกล้
ว้าว สวยงาม มีเขามีรถอะไรอะรถ ตอกแตกมีรถตอกแตก
ๆรถนำเที่ยวมั้ง
รถตอกแตกให้แบบ ขึ้นไปเที่ยวในสวนแน่ๆเลย แล้วเราเดินด้วยตัวเองเนี่ยแหละ แล้วก็มีลานจอดรถอยู่ตรงด้านหน้านี้ค่ะ
ที่หนึ่งนี่ว่ะ
ปื๊บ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 นี่ จอดรถเรียบร้อย ลานจอดกว้างๆตรงนี้เลยค่ะ คุณแม่ลงรถไปยืนรอเหมือนมากับทัวร์เลยแฮะ ตรงทางเข้าทุ่งทานตะวันนะคะ ตรงนี้จะมีจุดจำหน่ายของที่ระลึก มีน้ำผึ้งธรรมชาติมาแบบยกรังให้รู้ว่าเป็นของแท้กันเลย เข้าชมทุ่งทานตะวันมีค่าเข้าชมคนละ ยี่สิบ บาท ไปถ่ายรูปแบบเมมเต็มกันได้เลย ตรงทางเข้ามีดอกทานตะวันของแท้นะคะ ให้เราหยิบไปถ่ายรูปด้านในได้เลยค่ะ นี่เข้าไปข้างในนะคะ นี่ อันนี้ตัวนี้ตัวอะไร หุ่นยนต์เหมือนทำมาจากรถมอไซค์เปล่า นี่ ทรานส์ฟอร์เมอร์ที่แปลงร่างมาจากมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ห่าง แค่นั้นแหละ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ช่วงที่ใหม่กับคุณแม่มาเที่ยวนี้นะคะ เป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ ใครที่อยากจะชมทุ่งทานตะวันนะคะ อาจจะต้องวางแผนสักนิดหนึ่งในช่วงฤดูกาลของเขานะคะ ตั้งแต่ช่วงปลายปีในเดือนพฤศจิกายน มาจนถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงสุดท้ายค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ
นี่ <laughs> มาจุดแรกก่อนเลย มาหนูถ่ายรูปให้
ก็ถ่ายแล้วไง
ยัง นี่จุดต่อ
ในไร่ทานตะวันเขาจะจัดมุมไว้ให้เราถ่ายรูปท้าแดดแบบหลายมุมมากค่ะ ก็ถ่ายรูปสู้แดดกันไปเลย ตรงนี้เป็นมุมโขดหินวิวดีมากๆเลยค่ะ
ตรงนี้ก็มีมุมดอกทานตะวัน ใหญ่เบ้อเริ่มเลย เข้าไปยืนถ่ายรูปตรงกลางได้เลยนะคะ ตันตะแดนตันตะแดน
อ่ะโมโม
ไม้มันไม่ มันไม่ ไม้มันสั่นอะ คนดูจะปวดหัวนะ
มันยาวไปอ่ะ
ว้าย
นั่นน่ะกูว่า
<laughs> ตกหลุม <laughs> ตกหลุมรัก รอบที่ร้าน <laughs> ตอนนี้ยูทูบเบอร์หนึ่งท่านเหนื่อยนะคะ กับการ เดินสำรวจพื้นที่ไร่ทานตะวัน ทานตะวันนะคะ มันจะหันหน้าเข้ากับตะวันจริงๆเลยนะทุกคนดูสิ ตอนนี้ อันนี้คือ พระอาทิตย์อยู่ทางด้านนี้นะคะ และตะวันดอกทานตะวันก็หันหน้าไปทางเดียวกับพระอาทิตย์นะคะ นี่ แต่ถ้าเราจะเดินไปอีกทาง เหมือนกับว่า เราก็จะมองด้านหลัง แบบนี้
ทุกคนรู้ไหมคะว่าดอกทานตะวันเนี่ยมีตำนานความเป็นมาจากเทพนิยายกรีก ใหม่จะเล่าให้ฟังค่ะ มีเทพอัปสรแสนสวยชื่อไครตี้ นางเป็นเทพแห่งสมุทร วันหนึ่งเกิดพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง ก็พัดสิ่งต่างๆใต้มหาสมุทรขึ้นมาบนบก ไครตี้ถูกคลื่นซัดขึ้นมาด้วย นางเพิ่งมีโอกาสเห็นแสงอาทิตย์เป็นครั้งแรก นางตกหลุมรักในพระอาทิตย์ นั่นคือเทพอพอลโล ทุกวันนางจะเฝ้ามองพระอาทิตย์วันแล้ววันเล่าติดต่อกันถึงเก้าวันโดยที่นางไม่เป็นอันกินอันนอน แต่เทพอพอลโลไม่เคยเหลียวแลนางเลย ทำให้เทพและเทวีทั้งหลายเห็นใจนาง จึงเสกนางให้กลายเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง ชื่อทานตะวัน เมื่อมีดอกบานก็จะหันตามดวงอาทิตย์ตลอดเวลา ตั้งแต่เช้ายันค่ำ จนกระทั่งดอกจะเหี่ยวเฉาไปตามธรรมชาติเอง จากตำนานนี้นะทุกคน ดอกทานตะวันก็จึงเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น ความมั่นคง รักเดียวใจเดียว ถ้าได้รับดอกทานตะวันจากใครแสดงว่าผู้ให้กำลังสารภาพว่า รักของฉันมั่นคงและภักดีต่อเธอเสมอ ดุจดั่งทานตะวันที่ไม่เคยหันมองผู้ใดนอกจากดวงอาทิตย์ อุ้ย น่ารักเนอะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกรุงกริ้งกรุงกริ้งให้ใหม่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ป้ายหน้า บ๊ายบาย